สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มโสภิตนะคะ เดี๋ยว ขอเช็คระบบนิดนึงนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่อง ความหยิ่งพยองค่ะ พี่จุ๋มมีไอ้ตัวนี้อะ <laughs> ทำไมไอ้ตัวนี้มันสำคัญยังไงนะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันสำคัญยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ มันสำคัญมากๆเลยนะ สำคัญมากๆเลย ทำไมมันเป็นยังไงนะไอตัวเนี้ย เราสังเกตได้ยังไงด้วยนะคะ ก็อย่างนี้ค่ะ ไอพี่จุ๋มเนี่ยก็มีนิสัยที่ไม่ค่อยจะดีนะคะ ถ้าเรา ออกมายอมรับได้นะคะพี่จุ๋มเนี่ยต้องยอมรับก่อนว่านิสัยไม่ค่อยดี เมื่อวานนี้ก็ขจัดขยะไปได้อีกหนึ่งถุงนะคะอีกหนึ่งถุงดำ นะคะ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเก็บไป เก็บทิ้งไปนะคะ ไม่งั้นห้องก็จะรกไปหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ไอ้นิสัยไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะคะไอ้ความหยิ่งพยองนะภาษาธรรมะเขาเรียกตัวมานะนะคะ คนส่วนมากคนที่มีความรู้เยอะๆจะมี พวก คนที่เขาไม่มีคนที่มีความรู้เยอะๆไม่หยิ่งพยองก็มีนะ อย่างเช่นคุณยายนะคะคุณยายจันทร์หลวงพ่อทัตตชีโวหลวงพ่อธรรมชัยโยเนี่ยนะ ท่านไม่ค่อยจะมีเรื่องนี้หรอก นะ คือคนที่เป็นคนดีแล้วก็มีศีลมีธรรมเนี่ยเขาจะลืมตัวตอนนี้เลยโอ้ยสวัสดีค่ะคุณศรีพัตราศรีตรา ศรีพัต ศรีพัตรา ถูกไหมคะพี่จุ๋มพูดถูกไหมชื่อนะเดชทินะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ Good morning ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้สบายสบายวันนี้ข้างนอกฝนตกค่ะลมตอนนี้เบาลงแล้วเมื่อเช้ามืดมันต้นไม้นี่มันโยกอย่างนี้เลยค่ะฮ่าฮ่าฮ่าไอพายุ ฮาเมนามันเข้ามานะคะ ก็ต้องพี่ก็ต้องยอมรับก่อนว่าพี่เนี่ยมีไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวหยิ่งพยองเนี่ยนะฮะความถือตัวเนี่ย โอ้โหแบบเวลามันถือตัวนี่มันทำให้ทำตัวน่าเกลียดนะ เมื่อก่อนนี่พี่เนี่ยนะถือตัวมากเลยนะ ใครจะมาชอบเนี่ยพูดกระโชกโฮกฮากกับเขานิสัยน่าเกลียดมาก นะคะ